มาเก็บแล้วแม่ยาย อืมจนแก่หมดบ่เห็น
อ๋อ จ้ะ สร้างนี่ เฮ็ดบดบ่กันเฮ็ดบด
อ๋อ
โอ้ อ้า
มันสิออกตอนฝนตกเมื่อกี้นี่ได้ฮะเนาะ
เออเราก็จะทีนี่ละ ขี่รถผ่านไปผ่านมา
อืมอยู่ข้างทางพอดีพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ทางทางรถ กับคอนเฮ็ดเบิ่งเบิ่งดูนี่
เที่ยวคู่มือ
อืม
อยากให้เห็ดบานมัด
ถ้ามันฝนตกก็สิออกอีกได้เนี่ยค่ะ
ออกหลอกนี่ละเนาะอันนี้ หลอก
มันขายได้อยู่บ่ยาย
ได้เลยเนาะ กระด้างเพิ่นยังขายได้ ออกคู่โลก เราสิมาเบิ่งมือนั้นมือนี้อยู่
ยายเห็นบ่หรือว่าจอดเบิ่งซื่อๆนี่
โอ้ก็จอดเบิ่งนี่แหละเนาะ
อ๋อ
จอดเบิ่งแล้วมันก็ออก
อันนี้ค่ะพอดียายนี่
อืม
มันหักกันจะแข็งแล้วค่ะ
มันแห้ง
แดด
มันแห้งมันกระแดง
อืมพี่น้องเอ้ยเห็ด ผูกอ๋อเห็ดอันน่ะ
ถ้าได้เครื่องขอนก็ยัง
บนอันนี้หันเห็ดธรรมศาสตร์ได้พี่น้องอันนี้ฮะที่น้ำแป้งเก็บหันเห็ดปลูก
บริปลูกได้อันนี้
อันนี้เห็ดขอนธรรมศาสตร์ข้างอันป่าอย่างใหญ่
ส่วนอย่างเป็นข้างป่าล่ะ
อยู่ในสวนยาง
เมื่อกี้อย่างกับเบิ้ง
ต้นยางอันนี้ยาย
กบจิก
กกจิก
ใหญ่
อ๋อพี่พี่น้องเอ้ยออมโตหนึ่ง โห ตั้งแต่ยายโห ทางพี่ยายเก็บล่ะ ทางพี่ยายเก็บออมไปนี่ ทางนี้เก็บละออมไปพ้นบัตรนะ
ลูกตาหนึ่ง
อ๋อ พี่ลึกอหลี
เรา เห็นได้ในคลิป แบบนี้
เตย
พัดมาเจอของจริงไหม
อืมพี่น้องเอ้ยเป็นสันเป็นสันอยู่ อันนี้เห็ดธรรมชาติไม่ใช่เห็ดปลูก อืม สุกเนาะพี่น้อง สุกใส่อัน
ตานี้
อ๋อเต็มตะกร้าล่ะ อีกมองหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ขี่รถผ่านไปผ่านมาโอ้โหมือกับแนมนะ
อึบอืม มันก็บ่แก่ปานใดดอกมันหาแห้งอันนั้น
เออ แห้งแดด
มันแห้งแดด มันยังงั้นซุ่มๆเย็นๆอยู่
อันนี้เราเก็บซอยเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย เบิ่งโถ กายไปกายมาก็บ่ได้คิดว่าสิมีเห็ด
ออกตลอดตอน เก็บเอาตลอด
อื
อันนี้ว่าสิมาเบิ่งแล้วลืม
ม ฝนตกมาก็ออกอีกอยู่บ่นี่ ดอกน้อยๆมันก็ยังมีเนาะนี่ มันหัดตกสองมือแล้วผัดหยุดแดดบัดนี้มันก็เลยอันนั้น หืม หืมหืม เจอดงเห็ดพี่น้องเอ้ยคอนเดียวเบิ่งผู้เต็มตะกร้า
เต็มตาพอดีพี่น้องเอ้ย
อืมคักแท้ ฮะ
ตาพ่อเอาคอนเดียวนี่ละ
เอาคอนเดียวพอพี่น้อง บ๊ายบาย